สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ อาร์แอล Channel นะคะ วันนี้ออยจะพาเพื่อนๆนะไปชมความสวยงามของดอกไม้นะคะ ในร้านดอกไม้นะเป็นร้านดอกไม้ขนาดเล็กนะคะ ที่วันนี้ออยจะพาไปชมนะคะแต่ว่าเล็กแต่จิ๋วนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ อะไรประมาณนั้นเนาะวันนี้นะคะออยจะพาไปชมไปดูซิว่าภายในร้านมีดอกไม้อะไรบ้างนะคะ ขอให้เพื่อนๆดูแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองก็แล้วกันนะว่าชอบดอกไม้ชนิดไหนนะสีอะไรสายพันธุ์ไหน เอาเป็นว่าขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะคะ ขอให้ดูคลิปนี้จนกระทั่งจบคลิป แล้วรับรองว่าคุณจะยิ้มได้และก็จะมีความสุขตลอดทั้งวันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ ชมดอกไม้สวยๆนะคะจนกระทั่งมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะออยก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขนะคะแล้วก็ได้รับความสวยงาม ความสดชื่นของดอกไม้เนี่ยไปทำให้ทุกคนมีพลังในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไปนะคะ ขอให้มีวันดีๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะคะขอให้ รับ อาร์แอล Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะ รัก RL น้อยๆ แต่ขอให้รักตลอดไปนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ อาร์แอล Channel ด้วยนะคะ และจะพยายาม ทำคลิปมาฝากนะ ก็จะมีหลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง cover นะคะ ทำอาหารบ้าง ท่องเที่ยวบ้าง หรือว่าจิปาถะนะ เอาเป็นว่า รวมมิตรทุกเรื่องเลยก็แล้วกันที่ อาร์แอล Channel รับรองคุณจะไม่ผิดหวังนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย